สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ อ้น สราวุธชื่นชมฟลุคจิระหลังออกผลิตภัณฑ์ให้พนักงานนำไปขายเป็นรายได้อ้น สราวุธชื่นชมฟลุคจิระ อ้น สราวุธ มาตรทองได้แชร์เรื่องราวของฟลุคจิระด่านบวรเกียรติที่ออกผลิตภัณฑ์ทั้งมะขามดองและก๋วยจั๊บญวน เพื่อให้น้องๆพนักงานที่คลินิกนำไปขายเป็นรายได้เสริม ระหว่างที่คลินิกต้องปิดทำการตามมาตรการรัฐ ในสถานการณ์โรคระบาดโควิดในปัจจุบัน โดยไม่ได้หวังผลกำไรใดๆ โดยอ้นโพสต์ผ่านอินสตาแกรมอ้นสราวุธ _sky มีข้อความค่ะว่า #วันพระใหญ่ วันสำคัญทางธรรม ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ของผม แชร์เรื่องทางโลกเรื่องนี้นะครับ ความยากลำบากอุปสรรคต่างๆ ทำให้เราได้เห็นน้ำใจของคนด้วยเช่นกัน ฟลุก @ฟลุก_จิระ และน้องเปิ้ล @AppleMiniBerry เป็นน้องสองคนที่รู้จักกันมานาน รับรู้ความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาชีวิตของตัวเองมาตลอดจนมีครอบครัว เป็นน้องสองคนที่มีน้ำใจดีๆมาให้เห็นเสมอ แม้อาจจะไม่ได้เป็นข่าว ในช่วงวิกฤตแบบนี้การแบกธุรกิจที่ได้รับผลกระทบหนัก ก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นการต่อสู้นี้ในผู้ประกอบการทุกท่าน การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องอุ้มภาระหลายๆอย่าง แต่ยังมีน้ำใจช่วยเหลืออีกหลายชีวิตให้รอดไปด้วยกันแบบนี้ ผมชื่นชมมาก ฟลุกและเปิ้ลจึงเป็นกำลังที่พอจะแบ่งส่วนออกไปเพื่อสร้างธุรกิจเล็กๆให้พนักงานของเขาได้มีช่องทางการทำมาหากินไปด้วย ในขณะที่ทุกคนว่างงาน เพราะคลินิกยังปิดทำการ อดทนสู้และรู้จักแบ่งปันกันไปด้วยได้ พลังเหล่านี้ก็ส่งผลเป็นกำลังบวกให้เราได้หล่อเลี้ยงความหวัง และเป็นบทเรียนแห่งการพัฒนาจิตของตัวเองไปด้วย ในช่วงยากลำบากยากเย็นกันต่อไป #ขอแสดงความชื่นชมกับน้องทั้งสองและผู้ประกอบการทุกท่านที่แสดงส่วนความเมตตานี้ให้สังคมได้เห็นครับ #อนุโมทนาสาธุ เข้าไปอุดหนุนช่วยเหลือกันได้ตามช่องทางที่ลงรายละเอียดให้ไว้ได้เลยครับ #เลื่อนดูนะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ